จ้ะ นี่ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ ไรซ์เบอร์รี่บ้านสวนของเรานะคะ เป็นข้าวปลอดสารค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดชื่นชอบข้าวเพื่อสุขภาพนะคะเนาะ จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวเจ้าดำนะคะ ข้าวเจ้าดำนี่พันธุ์นี่ก็มาจากน้องสาวคนสวยเจยุวลีนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดหน่อยๆ ก็ได้หลาย มาแต่ไสเหรอ
บุรีรัมย์นะจ๊ะ
อ๋อ พันธุ์ข้าวพันธุ์จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นำข้าวจากบุรีรัมย์นะคะ ขอบคุณน้องสาวคนสวย น้องยุวลีเด้อ บ้านหยังก็หนองแสงเนาะ
ไม่ใช่บ้าน
บ้านหัวนาคำ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า เอา ขอกวาดนำเนี่ย ขอกวาดนำเนี่ยค่ะพี่น้อง ท่านได้ปิดเด้อ ไปใส่ขวดนะจ๊ะ ฟังนั่น ฟังนั่น งามงามค่ะพี่น้อง งามบ่ คนกวาดงามไปค่ะ
งามอยู่
นี่เราก็ตาก จะตากประมาณ 4 วัน 5 วันนะคะ เพื่อให้มันแห้งสนิทนะคะ ข้าวให้แห้งสนิทนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มสีแล้วก็บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ขายให้พี่น้องเฮาได้เลยนะคะ สวยค่ะ สวยนะ ได้หลายอยู่นี่เนาะ
ได้หลายอยู่นี่ ยังบ่หมด ดอมบอกว่ายังไม่หมด ยังไม่หมด
ยังเหลืออีกนะคะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดส่งให้ลูกค้านะคะ ตักจะส่งตามออเดอร์นะคะ สำหรับผู้ใดที่มักข้าวเพื่อสุขภาพนะคะเนาะ ข้าวเพื่อสุขภาพ